อมรินทร์กรุ๊ปโดยบริษัทอมรินทร์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน และบริษัทอมรินทร์ บุ๊คเซ็นเตอร์ จำกัด ภายใต้การสนับสนุนจากบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัดมหาชน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.และกระทรวงศึกษาธิการ แถลงข่าวพร้อมเปิดตัวโครงการ ส่งความรู้สร้างความสุขปี ห้า เพื่อผลักดันและส่งเสริมให้เด็กไทยทั่วประเทศ เห็นความสำคัญและมีนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาห้องสมุดของโรงเรียนให้มีชีวิต ตามแนวคิดการเป็นรากฐานที่สำคัญของการเรียนรู้และพัฒนาของเด็ก โดยมีดร.วิษณุทรัพย์สมบัติ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา และรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านมาตรฐานการศึกษา ผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติเป็นประธานงานแถลงข่าว ร่วมด้วยคุณสิริบุญพิทักษ์เกต กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน และคุณโสพล ราชรักษา ผู้ช่วยกรรมการ ผู้อำนวยการใหญ่ ผู้บริหารสูงสุดกลุ่มงานทรัพยากรบุคคลและสมรรถนะองค์กร ผู้บริหารสูงสุด สายธุรกิจอาหารประเทศไทย ผู้บริหารสูงสุด สายธุรกิจโลจิสติกส์ บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัดมหาชน รวมถึงกลุ่มโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ส่งความรู้สร้างความสุข ร่วมงานณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
การอ่านถือว่าเป็นทักษะหรือพื้นฐานสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาความสามารถของผู้เรียนนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับที่ให้ความสำคัญกับการอ่านเลยประกาศเป็นจุดเน้นของกระทรวงในการส่งเสริมการอ่านนะครับเพราะเชื่อว่าการอ่านจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดช่วงวัยของผู้เรียนดังนั้นการส่งเสริมการอ่านจึงเริ่มต้นตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับในการอ่านของระดับอนุบาลนะครับอาจจะไม่ใช่อ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้แต่ทำให้เกิดนิสัยของรักการอ่านซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญดังนั้นหนังสืออ่านนิทานนะครับหนังสืออ่านเล่นที่คุณครูสามารถจะไปส่งเสริมจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการอ่านนะครับในระดับแต่ละช่วงชั้นซึ่งมีจุดเน้นในการอ่านที่แตกต่างกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะให้ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานของการอ่านคือการมีนิสัยรักการอ่านดังนั้นในส่วนของนโยบายเองอันที่หนึ่งการสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาของท่านรัฐมนตรีว่าการแสดงว่าไม่ว่าผู้เรียนจะอยู่ที่โรงเรียนที่บ้านหรือส่วนไหนของของพื้นที่ต่างๆก็สามารถใช้สื่อหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆมาใช้ในการสนับสนุนส่งเสริมการอ่านตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ต้องยอมรับว่าบทบาทของโรงเรียนมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการอ่านของของผู้เรียน ดังนั้นบุคลากรหลักของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาหรือคุณครูผู้สอนก็มีบทบาทสำคัญที่สุด ผมมองที่ผู้บริหารก่อน อย่างน้อยผู้บริหารเป็นผู้บริหารจัดการคุณภาพในโรงเรียน การจัดบรรยากาศนิเวศแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ซึ่งเราเชื่อว่าแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญคือห้องสมุดในโรงเรียนแหล่งเรียนรู้ข้างๆโรงเรียนก็สามารถสนับสนุนเป็นแหล่งเรียนรู้ หรือเป็นแหล่งให้ผู้เรียนเข้าไปเรียนรู้ผ่านการอ่านต่างๆได้ได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่สำคัญส่วนที่สองบุคลากรที่สำคัญคือคุณครูนะครับคุณครูเป็นส่วนสำคัญเพราะต้องอยู่กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง แต่การเรียนรู้มีรูปแบบที่หลากหลายมาก ดังนั้นการส่งเสริมการอ่านอยู่ที่การออกแบบการจัดการเรียนรู้ หรือโครงการส่งเสริมการอ่านให้กับให้กับผู้เรียน ผมมองสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเนื่องจากในโรงเรียนจะมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในการส่งเสริมการอ่านก็คือห้องสมุดของโรงเรียน ดังนั้นบรรยากาศกิจกรรมในห้องสมุดของโรงเรียน ต้องเอื้อต่อการเรียนรู้ การมีสื่อหนังสือเรียน หนังสือส่งเสริมการอ่านที่ทันสมัย การมีแหล่งหรือสนับสนุนพวกสื่อนวัตกรรมผ่านแหล่งเรียนรู้หรือเว็บไซต์หรือหรืออินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่โรงเรียนมีก็สามารถให้ผู้เรียนเข้าไปเรียนรู้ได้ได้ตลอดเวลา ส่วนที่สองคือกระบวนการจัดกิจกรรมของคุณครู เราเชื่อว่าการอ่านไม่สามารถที่จะจัดได้ในกลุ่มสาระใดสาระหนึ่ง ทั้งแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้สามารถจะส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการอ่านและก็รักการเรียนรู้ได้ อย่างเช่น ภาษาไทยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ก็สามารถอ่านจากเรื่องอ่านจากภาพอ่านจากรูปภาพหรืออ่านจากสถานการณ์หรือบทอ่านที่สำคัญได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดครูต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ไปส่งเสริมการอ่านที่เน้นการคิดการวิเคราะห์ของผู้เรียน ดังนั้นเพื่อผู้เรียนอ่านจากสื่อจากสิ่งต่างๆ ก็สามารถนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานหรือชิ้นงานหรือผลิตงานต่างๆ ผ่านการอ่านได้ ดังนั้นครูถือว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญนะครับ จริงๆโครงการส่งความรู้สร้างความสุขเนี่ยผมว่าถือว่าเป็นโครงการที่เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับเครือเครือข่ายภาคีข้างนอก โดยเฉพาะ ไทยเบฟนะครับหรือว่าอมรินทร์ที่เข้ามามีส่วนในการสนับสนุนหนังสือเรียนให้กับนักเรียนในกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งพบว่าจากโครงการเนี่ยเป็นปีที่ห้าแล้วมีโรงเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนนะครับในการเข้าร่วมโครงการ ต้องขอบคุณทางเครือ ข่ายภาคีนะครับทั้งหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนทั้งสื่อทั้งเครื่องมือในการเรียนรู้ทั้งเชลฟ์ในการจัดในห้องสมุดผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยทุกคนในโครงการมีนิสัยรักการอ่าน ดังนั้นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลจากการติดตามเราพบว่าแม้แต่ทาง ไทยเบฟรายงานว่า ห้า ปีคุณภาพหรือความสามารถด้านการอ่าน หรือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนที่ดีขึ้น ดังนั้นเราเชื่อว่าการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยสพฐ.โดยกระทรวงศึกษาธิการให้ความร่วมมือ ตั้งแต่การเข้าไปกำกับติดตาม หรือการช่วยหรือการกำหนดนโยบายหรือจุดเน้นให้กับโรงเรียนในการขับเคลื่อน ตรงนี้ผมว่าถือว่าเป็นความเข้มแข็งของของภาคเอกชนกับกระทรวงในการขับเคลื่อนเรื่องเรื่องการอ่านครับ จะให้โครงการเกิดความยั่งยืนและต่อเนื่องไม่ว่าจะอยู่ในโครงการหรือนอกโครงการผมว่าจุดเริ่มต้นของการการอ่านคือการมีนิสัย ที่รักการอ่านเด็กต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ ระดับอนุบาลนะครับซึ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างนิสัยรักการอ่านการอ่านไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะที่โรงเรียนอย่างเดียวผมว่าที่บ้านก็มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้การอ่านดังนั้นการมีความร่วมมือกับโรงเรียนการส่งเสริมบทบาทของพ่อแม่ผู้ปกครองให้มีส่วนร่วมในการสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับให้กับนักเรียนตั้งแต่ที่บ้านก็เป็นส่วนสำคัญเมื่อเด็กเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนผมเชื่อว่าโรงเรียนจะเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นการสร้างบรรยากาศของการให้เด็กเกิดนิสัยของการรักการเรียนรู้ดังนั้นบรรยากาศในห้องเรียนบรรยากาศรอบๆโรงเรียนหรือการสร้างแหล่งที่ให้เรียนรู้และมีนิสัยรักการอ่านเป็นส่วนสำคัญนะครับก็ก็ให้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการอ่าน ไม่ใช่เฉพาะอ่านออกเขียนได้แต่จุดเริ่มต้นการอ่านออกเขียนได้ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญไปสู่การมีนิสัยและการอ่านและก็ความสามารถในการอ่านซึ่งเป็นความสามารถในการอ่านและนำความรู้จากสิ่งที่อ่านไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
ครับส่งความรู้สร้างความสุขปีที่ห้าก็วัตถุประสงค์ก็คือให้เด็กไทยได้อ่านหนังสือ มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับส่งหนังสือไปยังโรงเรียนที่มีความขาดแคลน แนวทางที่สำคัญของส่งความรู้สร้างความสุขทุกปีก็คือให้ได้อ่านกันวันละสิบห้านาทีซึ่งได้รับการพิสูจน์มาแล้วเป็นงานวิจัยระดับโลกที่บอกว่า แค่อ่านหนังสือวันละสิบห้านาทีจะมีผลต่อความสามารถในการเรียนรู้ทุกวิชาไม่ใช่เฉพาะวิชาที่เป็นด้านภาษา คือส่งความรู้สร้างความสุขทุกปีเนี่ยจะทำโดยประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบโรงเรียนนะครับก็ ในปีถัดๆไปก็คิดว่าคงจะรักษาไว้อยู่ในระดับเดิมถ้ามีพันธมิตรเข้ามาร่วมมากขึ้นทั้ง ผู้ที่ต้องการร่วมส่งมอบหนังสือหรือว่าผู้ผลิตหนังสือต่างๆก็อาจจะสามารถขยายผลได้มากกว่าห้าสิบโรงต่อปี ครับถ้าสิ้นสุดปีที่ห้าเนี่ยก็จะมอบหนังสือครบ ไม่ต่ำกว่า สองแสนแปดหมื่นห้าพัน เล่มนะครับ คิดเป็นโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยมากกว่าสองร้อยหกสิบโรงเรียนครับ ก็ ก็จำนวนนักเรียนที่อยู่ในโครงการเนี่ยเฉพาะอยู่ในชมรมก็ คิดว่าตั้งเป้าว่าใกล้เคียงประมาณ สามหมื่น คน ครับก็อันดับแรกเนี่ยต้องขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดแล้วก็ ผู้สนับสนุนหลักก็คือไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนซึ่ง เป็น กำลังหลักอย่างต่อเนื่องในการที่ทำให้อมรินทร์ คอร์ปอเรชั่นของเราเนี่ยสามารถส่งมอบหนังสือชั้นหนังสือ สมุดบันทึกรักการอ่าน แล้วก็ การสนับสนุนในในด้านบุคลากรให้กับ โรงเรียนต่างๆมากกว่า สองร้อย โรงแล้วตลอด สี่ ปี แล้วก็ปีที่ ห้า ก็เพิ่มเติมอีกประมาณ ห้าสิบ โรง ที่ สำคัญก็คือเรามีพันธมิตรที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ขนาดเล็กร่วมอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการส่งความรู้สร้างความสุขเป็นโครงการที่เปิดกว้าง ให้กับองค์กร ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้าร่วม ให้โอกาสกับเด็กและเยาวชนของเราได้อ่านหนังสือที่ดีเพิ่มขึ้น ได้มีความหลากหลายในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ ให้คุณครูเนี่ย นะครับซึ่งเป็นบุคลากรที่ทุ่มเทมากๆให้กับเด็กเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้น จากการที่ได้มีเครื่องมือ มีหนังสือดีๆ ช่วยดึงดูดให้น้องๆของเราเนี่ยได้อ่านหนังสือได้สนใจการอ่านได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นครับ